สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมวันนี้นะครับเราจะพาทุกท่านมาชมกับ Mazda สองนะครับมาทำการติดตั้ง นะครับผมยางราคาค่อนข้างประหยัดนะครับประหยัดแบบไหนนะครับผมเป็นยางขนาด สองหนึ่งห้า สี่ ห้าสิบเจ็ด นะครับผม เป็นยางยี่ห้อ Raiden นะครับผมคุณภาพการันตีเลยว่าใช้งานได้ดีมีรับประกันอย่างแน่นอนนะครับผมซึ่งลูกค้าท่านนี้ได้จองสินค้าไว้นะครับผมแล้วก็ทำการนัดคิวจองคิวแล้วก็มาติดตั้งนะครับผมการจองคิวนัดคิวคือท่านจะได้ยางปีใหม่ปีสดนะครับผมตามใจที่ท่านต้องการได้เลยนะครับผมแล้วก็ติดตั้งกับทีมงานที่มีคุณภาพนะครับผมซึ่งลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจยางรถยนต์นะครับผมที่อยากจะได้ยางรถยนต์ดีๆมีคุณภาพก็สามารถโทรมาสั่งจองกันได้เลยนะครับศึกษายางนะครับผมก่อนสั่งจองนะครับผมและก็สามารถที่จะรับโปรโมชั่นนะครับผมในวันที่ท่านสั่งจองได้เลยนะครับผมราคาทุกตัวเราพร้อมติดตั้งใส่ทวงตั้งศูนย์ให้แบบครบครันพร้อมบริการหลังการขายยังไงอย่าลืมมาใช้บริการกันได้เลยนะครับผมสวัสดีครับ